อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ก็อยากจะมาฝากนะครับ ถึง ตัวไหนไม่รู้นะครับ
ตัวไหนล่ะ หืม
ที่มันว่าอะไรนะ ที่วันนี้นะครับ วันนี้ที่
วันนี้ว่า
เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบาย เอฟ ซี ฟังก่อนนะครับให้ เอฟ ซี เราฟังก่อนนะครับ
อธิบายก่อน
ถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามถ้า เอฟ ซี ลุงป้าจริงๆนะครับผมถ้าติดตามลุงพลป้าแตนติดตามบ่าวนุจริงๆจะรู้นะครับผมเรื่องนี้คือก็คือเรื่องกองชุด
ตาม อืม
นี่นะครับผมที่โดนเอาไปถูกถูกเอาไปพูดเอาไปว่านะครับผมคือกองชุดกองตัวนี้นะครับผมถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามจริงๆจะรู้นะครับผมว่ากองชุดชุดนี้นะบ่าวนุซื้อตั้งนานแล้วนะครับย้อนไปประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วนะครับผมอาจจะเกือบหกเดือนแล้วนะครับผมที่บ่าวนุซื้อกองชุดตัวนี้มานะครับผม ให้ เอฟ ซี ติด
เกิดมือว่านนี่ก็อยากมีดราม่านำเขาบ่เยี่ยวนี่โว้ กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่านนำเข้าสู่ช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ นะครับผม โอเควันนี้ก็อัปเดตข่าวสารนะครับผม อ่านะครับ ก็คนดังในโลกโซเชียลนะครับผม เอ่อ ไม่เข้าใจนะคือ มันก็เพิ่งมีดราม่ากับ ไอ ช่องช่องมดอยู่นะครับผมอืมแล้วอยู่ดีๆ คนนี้นะครับผม เกิดเมื่อวานเนี่ยนะครับผมเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยนะครับมามีดราม่ากับเขาอีกซะแล้ว อะไรนะครับผม นะครับ โอ้เงือดเงือดนะผมเงือดนะครับผมเกิดเมื่อวานนี่ฮัทมีดามงดราม่านะครับออกมาด่าคนนั้นออกมาด่าคนนี้นะครับผม ก็คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ข้อคิดให้สติกับพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับ อ่าไม่ได้แบบมีเจตนา อ่า อื่นใดที่ไม่ดีนะครับผม นะครับ ก็เลย นำเอ่อ เสียงนี้มานะครับเพราะว่าเห็นเขาเห็นเขากำลังจัดสอน เอฟ ซี ด่า เอฟ ซี นะครับเขาบอกว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ของเขาไม่ใช่ เอฟ ซี ของอ่าลุงป้าเขาอะไรอย่างเงี้ย อืมนะครับก็ จริงๆผมว่ามันเป็น เอฟ ซี ของของเขาแหละกลุ่มของเขากลุ่มเดียวกันนั่นแหละ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามนะผมผมพูดตรงๆนะฝั่งที่เห็นต่างอ่ะนะครับผมเขาไม่ค่อยเข้าไปดูแล้วนะครับอ่า ถ้าเป็นกลุ่ม เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ตำหนิติเตือนน่ะนะครับผม เป็น เอฟ ซี กลุ่มของเขานั่นแหละนะครับผมอาจจะเป็น เอฟ ซี ของช่องมดก็ได้อย่างเงี้ยเออ หรืออาจจะเป็น เอฟ ซี ของ เอ่อยกตัวอย่างแม่คำใสอย่างเงี้ยเออเขาก็ดูหลายช่องนึกออกไหมก็คืออยู่ในกลุ่มของเขานั่นแหละอยู่ในแก๊งของเขานั่นแหละนะครับผม เขาก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้เขาก็คงไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะแบบติชมอะไรอย่างเงี้ยตำหนิติเตือนอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่เนี่ยไม่พอใจออกมา ออกมา ด่าก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าพูดจาไม่สุภาพแล้ว เรื่องบัวใต้ตมเนี่ยผมว่ามีผมคนเดียวไหมที่พูด นะครับใน ตั้งแต่ผมมาทำข่าวนะอืม นะครับบัวสีเหล่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาฟังเสียงนะครับอย่าอย่าลืมดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปหัวคลิปท้ายคลิปเป็นจบนะครับผมเราลองมาฟังเด็กคนนี้ดูนะฮะ อ่า
ตามจริงๆจะรู้นะครับผม คือบ่าวนุอะซื้อมาเนี่ย ประมาณห้าเดือนแล้วนะครับผมไปย้อนดูได้นะครับผมคลิปนะครับผมคลิปตัวนี้นะครับผมห้าเดือนที่แล้วนะครับผมไม่เชื่อก็เข้าไปดูได้นะครับผมตัวเดียวกันเป๊ะนะครับผมกองชุดตัวนี้นะครับผมคือ ที่บ่าวนุออกมานะครับจะออกมาไหมบ้านพี่ชัยเนาะเอามาไว้โคกหนองนาก็คือจุดประสงค์เลยก็คือเอาไว้ตีเล่น
คือ
เอาไว้หัดเอาไว้ฝึกนะครับเอามาแบ่งปันนะก็คือเอามาแบ่งปันเนาะใครอยากเล่นก็ก็เล่นได้นะครับผมใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้นะครับผมเวลาว่างเวลาที่ไม่มีอะไรทำแล้วก็ไปเล่นร่วมกันไปฝึกร่วมกันก็ได้นะครับผมคือถ้าเอาไว้บ้านนะครับผมบ่าวนุก็ทำ ออกมานานเนาะ
อืม
เจ็ดแปดโมงก็ออกมาทำงานที่นานแล้วยิ่งตอนนี้ก็คือ
อืม
อ่ามาชงกาแฟนะครับผม ก็เลิกงานห้าหกโมงเย็นนะครับก็จะเก็บของเคลียร์นั่นเคลียร์นี่นะครับผมกลับบ้านก็นู่นแหละสองสามทุ่มนะครับผมก็จะกลับถึงบ้านคือมันไม่มีเวลาที่จะเล่น
ซ้ำนี่
เวลาที่จะตีนะครับผม ก็เลยคุยกับพี่ชัยว่าอ่าพี่ชัยนะมีที่ว่างอยู่ก็คือชั้นที่สองชั้นสองของบ้านพี่ชัยก็มีที่ว่างอยู่ก็เลยว่าโอ้ก็เลยคุยกับพี่ชัยว่าจะเอากองชุดตัวนี้นะออกมาไว้ ออกมาไว้ที่บ้านพี่ชัยพี่ชัยก็ว่าโอเคเลยก็ดีเลยเพราะว่า เวลาเราว่างๆไม่มีอะไรทำไม่มีงานอะไรทำนะ
ซ้ำนี่
ก็จะได้ไปเล่น ไปตีกันนะครับผม
ไปตีกัน
ก็คือจุดประสงค์ก็แค่นั้นนะครับผมก็คือแบบมันก็จะได้ตีไปด้วยได้เล่นไปด้วยก็คือยูทูบเบอร์เรานี่ครับใครอยากเล่นก็ไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้ห้ามแล้วก็ไม่ได้หวงของด้วยนะครับผมใครอยากเล่นอยากตีก็ไปเล่นได้นะครับผม
มันเล่นได้
คือถ้าจะว่าหวง
แต่มันพังมาระวังนะ
ถ้าหวงผมไม่เอาออกมาแน่ๆครับผมถ้าผมหวงจริงๆผมไม่เอาออกมาแบ่งปันให้ใครเล่นแน่
อย่าให้ทำพังเนี่ย
บอกออกมาแท้ๆครับผมถ้าเราหวงนะครับก็คือก็คือจุดประสงค์ก็คือไม่ได้หวงนะก็คือออกมาแบ่งปันกันเล่นนะครับผมใครอยากลองเล่นลองตีก็ลองได้นะครับผมลองตีได้นะครับผมซึ่ง
ดี
มูลค่ามันก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกนะครับผม และอีกอย่างก็คือ อยากเอามาแบ่งปันอยากมาเล่นวันนี้ก็คุยกับพี่โอแล้วเพิ่นกับซิเบลกีตาร์มานะ
อืม
แต่นะครับแต่ว่าทีนี้ บ่าวมั่วออกมาวันนี้
อืม
มันก็มี พวกที่เอาไปเอาไปพูดนะเอาไปพูดเอาไปคอมเมนต์ อะไรก็ไม่รู้กับ หัวมันแหละไม่รู้อะไรกับหามันแหละครับผมมันจะมีประเด็นหาอะไรมันกับทุกเรื่องจริงๆนะก็ไม่รู้ ว่า ผมซื้อตัดหน้า ผมซื้อกองตัดหน้า น้องอะไรล่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมซื้อมาตัดหน้าเขา เพื่ออะไรผมจะทำไปเพื่ออะไร
แล้วแล้วมาพูด
ผมจะซื้อมาตัดหน้าเพื่ออะไรวันนี้ผม
แล้วมาพูดเพื่ออะไรเรื่องแค่นี้มันไม่ใช่ดราม่า อู้ นะครับไร้สาระ นะครับผมก็แค่เรื่องกองเออเขาก็พูดไปนะครับผมมันไม่ดราม่าหรอกนะฮะ เอาจริงๆนะ นะครับ ผมเดี๋ยวจะผมอยากให้ทุกท่านฟังให้จบแหละแต่ผมอยากจะบอกว่า ไอเด็กคนเนี้ยนะครับผมเมื่อก่อนนะครับมันเป็นแบบนี้ไหม ตอนที่มันมาน่ะมาอยู่ใหม่ๆกับ ลุงกับป้ามันน่ะนะครับผม มันเคยพูดแบบนี้ไหมมันเคยด่า เอฟ ซี แบบนี้ไหม นะครับมันไม่ใช่นะครับผมโอ้โหอันนี้พูดปากเก่งซะเหลือเกินนะครับยังกับตัวเองแบบมีทุกวันนี้ได้เพราะ นะครับผมเพราะตัวเรา นะครับสุดยอด ไม่ใช่ เอฟ ซี กลุ่มนั้นเหรอที่ นะครับดูคลิปให้อยู่ทุกวันเนี้ยนะครับผม อืม นะครับโอ้สุดอีหลีครับพี่น้องสุดอีหลี มันคือสุดเถอะ <laughs> นะครับ โอ้แต่ละคนเนาะนะครับ โอ้ไม่คิดหน้าคิดหลังเลยและผมเชื่อว่า เอฟ ซี ที่มันพูดถึงอ่ะก็เป็น เอฟ ซี กลุ่มของมันที่ดูมันที่ติดตามมันนั่นแหละไม่ใช่ใครอื่นไกลหรอกผมกล้าพูดเลยการันตีเลย นะครับ เอฟ ซี ของลุงป้าของมันนั่นแหละนะครับผม แต่ว่าเขาติดตามหลายช่องนะครับผมเออช่องนี้ทำไม่ถูกเขาก็ตำหนิติเตือนติชมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไป หรือหรือหรือเปล่านะครับผม อืมแล้วเรื่องแค่นี้จะมาเป็นดามงดราม่าทำไมนะฮะ นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับผมเรื่องแค่ซื้อกองเฉยๆกองใครๆก็ซื้อได้ นะครับมันไม่มีตัดนงตัดหน้าแต่ไม่ต้องเอามาพูดพอเอามาพูดแบบนี้มันก็ ไปกระทบ นะครับผม ช่อง จุดๆๆ <laughs> เวลา นะครับผมอืม อยากจะมีดราม่ากับมดใช่ไหมเนี่ยนะครับผม โอ้โหมดมีดราม่าได้ไม่กี่วันอันนี้มาดราม่าต่อนะครับ คือหิวดราม่ากันแท้มันได้ยอดวิวหลายบ่เฮือดราม่าเนี่ย
กองเสร็จ ตั้งเสร็จอันนี้แล้วกับพี่ชัยพี่ชัยเสร็จ ไม่เชื่อก็ไปดูคลิปพี่ชัยได้นะครับผมที่บรรลัยสาวเมื่อเช้า
ไปไปไปเบิง ไปเบิง
ที่ว่าอิจฉาน้องบอกซื้อมาตัดหน้าน้องมันไม่ได้มีอิจฉานะครับไม่ได้เป็นเขาน้องตอนที่ผมตีกันนะก็เห็นน้องขี่รถมาดูก็เรียกมาตีเรียกน้องมาตีไม่เชื่อก็เข้าไปดูที่คลิปอาจารย์ได้นะครับช่วงท้ายๆคลิปนะครับน้องเขาก็มาตีอยู่แต่เขาไม่ว่างตอนนั้นเขาก็มาตีแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไปคือเอามาน่ะไม่ได้เอามาตัดหน้า มาดูก็เรียกมาตีเรียกน้องมาตีไม่เชื่อก็เข้าไปดูที่คลิปอาจารย์ได้นะครับช่วงท้ายๆคลิปนะครับน้องเขาก็มาตีอยู่แต่เขาไม่ว่างตอนนั้นเขาก็มาตีแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไปคือเอามาน่ะไม่ได้เอามาตัดหน้า
อ้าวมาทำไมอ่ะ
และคนที่ว่าผมซื้อมาตัดหน้าน่ะ มันแหกตาดูนะครับเนี่ย แหกตาดูนะครับว่าซื้อมาตั้งแต่ตอนไหนลงคลิปให้ดูอยู่มีคลิปให้ดูอยู่ห้าเดือนที่แล้วตัวเดียวกันกองชุดตัวนี้สีฟ้าตัวเดียวกัน
อ่าดู
นะครับผมลืมหูลืมตาบ้างนะครับผม
น้อยๆนี่คือปากจัดเลยเนาะ
ว่าผมเอามาตัดหน้าจะเอามาตัดหน้าเพื่ออะไร หัวคิดนะหัวสมองนะคิดหน่อย
โอ้ย
เอาออกมาก็คือเอามาแบ่งปันเล่น
เออ
เพราะตอนนั้นก็เห็นน้องเขาตีอยู่กับคลิปพี่เน่ง ในคลิปพี่เน่งก็เห็นนางขัดตีอยู่แล้วก็ได้ยินว่าน้องก็กำลังจะเก็บเงินซื้อ
อืม
จะเก็บเงินซื้อหรือเปล่าเนี่ย นะครับผม ก็ที่ออกมาก็ไม่ได้ใช่ว่าจะจำกัดว่านั่นนี่คือน้องเขาอยากไปตีก็ไปตีได้นะครับผมก็เอามาแบ่งปัน ให้น้องเขาได้ฝึกได้ซ้อมเล่นไปด้วยกันนะครับผมไม่ได้มีการเอามาตัดหน้ามาบังหน้ามาอะไรทั้งนั้นไม่ได้อิจฉาอะไรทั้งนั้นนะครับผม
เอามาบังหน้า
คืออยากพูดให้เข้าใจนะครับแล้วมันก็มีอ่ะ บางตัวเนาะไม่ว่าไม่เรียกบางคนดีกว่า
บางตัว
นะครับผมถ้าเรียกว่าคนนี้มันจะดู มีเกียรตินี่เกินไปนะครับเรียกเป็นตัวดีกว่านะครับผม
แรง
บางตัวมันก็ว่าเพิ่งซื้อ
ด่า เอฟ ซี จัดเลย
ซื้อมาตัดหน้าอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้บางตัวมันอาจจะคิดว่าเออรวมหัวกับลุงป้าอย่างนั้นอย่างนี้เนาะซื้อซื้อแล้วมาตัดหน้า
นี่คือตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องผมจะบอกให้มันจะเป็นแบบอย่างให้กับยูทูบเบอร์รุ่นหลังๆรุ่นเด็กๆกระโปกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะมาด่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ อู้นะครับผม สังคมอยู่ยากได้แบบเนี้ย นะครับอู้อย่าทำหรืออย่าหาทำนะครับผม เอฟ ซี ที่สนับสนุนนะครับคิดนะครับผมคิดนะ คิดนะครับผมเป็นไงล่ะเขารวยแล้วแต่ละคนนี่ นะครับปากดีไหมล่ะทีเนี้ยนะครับ เออ ตอนที่เขาแบบ ยังไม่มีอะไรอ่ะเขาก็ไม่พูดแบบนี้หรอกแต่พอเขารวยแล้วเขาก็พูดเห็นไหม ยังไง เอฟ ซี ที่สนับสนุนหัวใจสลายไหม นะครับ เห็นไหมสิวผมขึ้นเลยนี่ <laughs> เกี่ยวอะไรวะ สิวแตกแล้วเนี่ย
ในความคิดมันก็จะว่าเห็น เห็นอันนั้นอยากได้กอง อืมเห็นน้องว่าอยากได้กองลุงป้าก็เลยจัดการบงการให้บ่าวนุซื้อกองมาตัดหน้ามันเลย เพื่ออะไร
เออเพื่ออะไรวะ
<laughs> ความคิดนะความคิดพวกที่มันไม่ชอบเราจริงๆพวกที่มันอคติกับเราจริงๆนะครับผมคือกองตัวนี้นะครับผมผมซื้อมาตั้งแต่ห้าหกเดือนที่แล้ว และที่เพิ่งเอาออกมานะ
อืม
ก็เพิ่งคุยกัน แต่ก่อนไม่ได้สนใจเลยนะครับคือช่วงสองสามเดือนที่แล้วนะ
ก็เพิ่งคุยกัน เออ
คืองานมัน
ดีแล้วที่ไม่ต้องเอาออกมานะแทนที่จะไม่ต้องเอาออกมา
มีแต่งานมีแต่งานนะครับผม มันก็เลยไม่ได้มีเวลา
เออถ้ารู้ว่าน้องคนนั้นน่ะเขาจะซื้อจะเอามาเล่นจะเอามาทำอยู่แล้วเนอะไหมเออนะครับรู้อยู่แล้วก็ไม่ควรเอาออกมาเอาจริงๆอ่ะเออ นะครับ แต่นี่รู้ว่าเขาจะออกมาแล้วตัวเองก็ออกมามันก็เลยมองว่า เป็นการตัดหน้ากันในทำนองนี้แหละนะครับผมแต่ถ้าเป็นผมว่าไม่ต้องคิดดอกเรื่องตัดมงตัดหน้าต่างคนก็ต่างทำไปก็จบ <laughs> ง่ายดีนะครับผมอืมแต่ก็อย่างว่าแหละถ้าคอนเทนต์มันมันอ่าซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ อ่าไม่โออ่ะไม่ work อะไรอย่างเงี้ยบ๊ายบายจุ๊บๆดูเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ